เดี๋ยวขอเปิดช่องให้พ่อ
เราหาว่า
พลายหนุ่มเสกก่อนนะคะ นี่ สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ช่องพลายหนุ่มเสกนะคะ
สำหรับฐานที่สอง
แล้วก็ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมือง
ก็ถัดจากนี้หลังจากนี้
โอ้คนเยอะค่ะ แต่ว่าก็ดีไปอย่างนะคะ ช้าง
เราที่
กับคนก็ ไม่ได้วุ่นวายกันนะคะ เพราะว่าคนก็อยู่ด้านบนแล้วก็
พระสงฆ์
ปลอดภัยกว่าค่ะ ปลอดภัยกว่าที่คนจะมาใส่ด้านล่างนะคะ
เรา
ช้างก็เดินด้านล่าง
ต่างจังหวัดสำหรับใส่บาตรเสร็จแล้ว
อ่า ตอนนี้ฝั่งนี้ก็ยังเรียงคิว
ที่ตลาด
อ่าเข้าแถวนะคะ
อย่าเพิ่งกลับ
ตามตามลำดับค่ะตามลำดับ
มาที่ศาลาไหว้พระรับศีล แล้วก็ถวาย
นี่ เชือกที่ เชือกแรกพ่อพลายหนุ่มเสกก็จะรับดอกไม้ปัจจัยนะคะ
ศาลาการบริษัทนี้พร้อมกับราชสีมา
เชือกที่สองก็จะเป็นข้าวของนะคะ
แล้วก็ถวาย ในโอกาสต่อไปแล้วเราก็รับพรหลังจากนั้นเราจะได้ทานอาหารกัน
ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ก็นะคะ
อันนี้คือกระบวนการ
นี่เป็นภาพที่สวยงามนะคะ
ที่ปรารภกับพี่น้องเราเห็นภาพ
แต่ปีนี้ช้างเราจะน้อยหน่อยนะคะ
ถ้าใส่บาตรเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งกลับ
เพราะว่างานเยอะนะคะ
มาร่วมเป็นสักขีพยานร่วมอนุโมทนากับโยม
ระวังตกท่ออีกนะเป็นห่วง <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ที่มา
ไม่มีท่อค่ะ วันนี้ไม่มีท่อ
กรุงเทพ
แต่พื้นที่ เออ ไม่บอกจะเอาเสื้อมา โนโนนน
สำหรับพี่น้องเราอย่าคิดว่าฉันไม่ทำนะ
หนึ่งเดียวในโลก อ๋ออาจจะน่าจะเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่า
จะได้วนรอบตั้งแต่ทุกคน
อยู่สุรินทร์นี่เขาจะ จะยกอะไรนะเขาเรียกว่าอัฒจันทร์นะคะ มาให้คนมายืนแต่ของเรานี่จะมีที่สำหรับ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปนั่ง
อ่า ใส่โดยเฉพาะเลยนะคะ
ว่า หลานใหม่ ซึ่งทำลูกไม้ ที่ได้มาจากลำน้ำมูล อันนั้นคือเป็นความวิริยะอุตสาหะ
นี่เราก็ไม่ได้ไป ไปตักด้วยเลยนะคะ
ของ
เพราะว่าถ้าเราไปตัก
คณะสงฆ์โดยการนำของพระครู
ก็ไม่มีคนถ่ายให้ชมนะคะ
ปฏิภาณสมานธรรมโตหรือพระอาจารย์สมานที่เราเรียกกันคุ้นเคย
เพราะว่าที่แรกว่าจะให้พี่แพนมานะคะ ไม่มา
หรือหลวงพี่สมานที่เราคุ้นเคยกัน
โอ้มีอาหารให้กินด้วยค่ะ
แล้วก็ตลอดถึงชาวบ้าน ทั้งสามสี่หมู่บ้านไม่ใกล้บ้านไกลโดยกิจการที่มาทั้ง
โอ้ เชือกแรกก็จะเดินเร็วนะคะเชือกที่สองก็จะช้าหน่อยเพราะว่าต้อง
ผู้นำชุมชนก็มีผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านทั้ง ทุกหมู่ที่มาร่วมกัน
หาของเยอะนะคะ
ตลอดถึง สถานที่ที่เราเห็นก็มีส่วนร่วมทางหน่วย เขาเรียกว่าหน่วยราชการสนับสนุนโครงการ ให้หน่วยจัดสรรงบให้มานั้นอีกส่วนหนึ่ง
พี่แซมค่ะพี่แซมยังเดินมาไม่ได้ค่ะ
ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลตลอดถึง
ของเยอะของเยอะ อากาศก็กำลังร้อนนะคะเนนอยู่ไหนครับ
วัฒนธรรม
เนนอยู่ด้านบนค่ะ เนนอยากขึ้นช้างอยู่นะคะแต่ว่าเมื่อกี้คุณพ่อเรียกไม่ทัน
ร่วมด้วยช่วยกัน เขาทำ เขาทำสวยเราก็จะสวยเกินต่อให้ดี นะตอนนี้
อาจจะได้ขึ้นรอบสองนะคะ รอบสอง
ออกรถบิณฑบาต
เพราะว่าถ้ายังมีคนใส่อยู่ก็
มาถึงระหว่างหน้าพระลาน
ต้องวนอีกรอบนะคะ
หน้าพระลานพอดีตรงระหว่าง ตรงช้างก็
ครั้งที่เคยเห็นเลยค่ะโอ้
เพื่อนทับหน้า
อาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะคะ ต้องขออภัยนะคะ
พายหนุ่มเสก
เพราะว่านี่ต้องถือกล้องสอง
ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอำเภอสตึกเรา
สองเครื่องเลยนะคะ
ประทับนั่งเพื่อรอรับบิณฑบาต เพื่อรับ จตุปัจจัยนั่นเป็นเชือกแรกนะทุกคนได้ใส่กันทุกคน นะแต่ทุกคนไม่ได้ใส่ นะเราจะไป
สาธุจ้าขอบคุณนะคะมานะคะมา
แย่งหรือแออัดกัน นะเพราะว่าก็จะไปเวียนรอบ
ร่วมเอาบุญด้วยกันนะคะ
ก็คงไม่ได้หลายรอบหรอก
หรือว่าท่านใดสนใจอยากมา
นะเด็ก
ตักบาตรแบบนี้นะคะ
เพราะพี่น้องเราทุกคนมาเที่ยววันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็คนต่างจังหวัดก็มีมาเยอะ
ครั้งแรกเขียนข้าหมู วันที่สองมีอีกหนึ่งวันนะคะตักบาตรบนหลังช้างวันที่สองมีอีกหนึ่งวันแต่วันที่สองจะเป็นตักบาตรข้าวนะคะ
ครอบครัวเราชาว ตำบลท่าม่วง อำเภอสตึก
วันนี้จะเป็น
ทุกคนอำเภอ
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะ
อันนี้สามารถที่เป็นจังหวัด
ขยับไม่ทัน
หนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้ ถ้าบอกว่าในจังหวัดก็ตรงนี้คือ
ต้องต้องให้เชือกแรกช้าๆต้องให้เชือกแรกช้าๆ
หมู่บ้านเรา เป็นผู้นำร่อง ในการ ส่งเสริมวัฒนธรรมคุณธรรมจริยธรรมการสืบต่อ ในการ
เพราะว่าจะห่างนะคะนี่
เราจัดบุญปฏิบัติธรรมหลวงในท่าหลวงมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามีนา
พ่อพลายหนุ่มเสกก็จะเดินห่างไปหน่อยเพราะว่าพ่อพลายหนุ่มเสกจะเป็นดอกไม้ธูปเทียน
จนมาถึงวันนี้
ส่วนพี่แซมก็จะเป็นตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะก็ไปเร็วไม่ได้ต้องเรื่อยๆ
คือวันที่ยี่สิบสองมีนา ไปสิ้นสุดวันที่สองเมษา
อืม
ก็เป็นการทำจังหวัด
อ๋อขอบคุณนะคะอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะคะเพราะนี่แสงก็ส่องด้วย
ช้างหลวงตลอดวันนี้ทั้งหมด ก็ไม่เป็นการต่างๆลื่น
พลายทองเงินเชือกที่สามนะคะทองเงินลูกพี่โบบานเก่าแล้วก็พลายออมสิน
ก็ไม่
แล้วก็ทองเงินลุงเลนนะคะ
หลวงพ่อเกื้อเองมีเมตตามาร่วมกิจกรรม
อืมส่วนโอเล่ยังไม่ได้ไปนะคะครอบครัวโอเล่กับงามโชคยังอยู่นู่นค่ะ
ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ช้าง เน้นเยอะแด่พระมหาเถระ
ขบวนยาว
คณะสงฆ์
อาหารช้างก็ด้านล่างก็มีบริการนะคะหนุนทั้งอ้อย
ที่มาจากจังหวัดต่างๆหลายจังหวัดตลอดถึงคณะสงฆ์ในเขตอำเภอสตึกเรา
ช้างเดินไปโอ้หนุนพี่แซมรับด้วยค่ะ
ในเขตท่าม่วง อันนี้ก็คือเป็นการส่วนร่วม
อ่าช้างเริ่มเดินมาเป็นแถวแล้วค่ะ
มาแต่ทางไกลนะครับ
อ่ะ
ยังไม่ได้รับประทาน
พี่แซมเราช่วยใส่บาตรนะคะทีนี้ ควานต้องทำหน้าที่
ที่โรง
หันหน้าหันหลังนะคะตอนนี้
ครัวของเรานะครับ หรือโรงทานของเราได้นะครับ ทางสำนักสงฆ์ของเราเตรียมไว้ให้เรียบร้อย
อืมคุณพ่อก็รับจตุปัจจัยทั้งดอกไม้นะคะ
ท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทาน
ลูกก็ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะ
เรียนเชิญที่โรง
ขบวนเริ่มสวยแล้วนะคะหนุนช้างเรียงแถว
ทิศตะวันตก
ไม่รู้ว่ากี่เชือกนะคะตอนนี้ยังไม่ได้นับเลย
ท่านใดที่เดินทางมาจากป่าแดนของสด
โอ้ อ่าบางทีอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันต้องกราบขออภัยนะคะ
หรือหลายๆจังหวัด
เพราะว่าแสงมันก็สะท้อนทีนี้ก็ งานอะไรคะเพิ่งเข้ามาเป็นงานปฏิบัติธรรมของทางวัดนะคะ
ที่โรงครัว
แล้วก็จะมีตักบาตรบนหลังช้างทุกปีนะคะ ท่านใดสนใจก็เรียนเชิญนะคะท่านใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้วันที่สอง มีอีกหนึ่งวันนะคะวันที่สอง แล้วก็จะจัดทุกปีแบบนี้นะคะตักบาตรบนหลังช้าง
สำหรับ
หนึ่งเดียวของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
งานตักบาตรบนหลังช้างของเราปีนี้เราจัดสองวันนะครับเราจัดสองวัน
พี่แซมทำบุญวันเกิดย้อนหลังใช่ค่ะเหมือนทำบุญวันเกิดย้อนหลังเลยค่ะ
วัน
นี่รับจะ
ที่
รับข้าวสารอาหารแห้งจากญาติโยมเองเลยนะคะ
ยี่สิบเอ็ดวันนี้นะครับ แล้วก็วันที่สอง เมษาอีกวันหนึ่งนะครับ
อืมจะให้ดูนะคะทางนี้ยังรอใส่กันเยอะอยู่นะคะยังรอใส่กันเยอะอยู่เต็มเลย
ปีนี้เราจัด
แถวยังยาวอยู่นะคะ
เพราะว่า
โอ้ พระสิริมงคลมาเด้อมาเด้อ สบัดนังนอเด้อ
เราไม่มี
วันที่สองมีอีกหนึ่งวันนะคะวันที่สอง
แล้วนะครับ เราเลยจัด รวบยอด
โน่นพี่แซมช่วยใส่นะคะพี่แซม
รวบยอดในปีนี้ สองวันเลยนะครับสองวันเลย
คุณคุณพ่อก็ยืนรอค่ะเพราะว่าจะให้
บุญสายญาติธรรมของเรา
แถวช้างห่างกันก็ไม่สวยนะคะแหมถ้าติดติดกันแบบนี้จะขบวนจะสวยนะคะ
เข้าใจงานนี้นะครับ ปีนี้เราจัดสองวันนะครับสองวัน
สวยงามสวยงามนะคะ ภาพสวยมากค่ะใช่ค่ะ
สำหรับ
วันนี้
พ่อแม่พี่น้อง
สองเครื่องนะคะนี่เครื่องคุณปู่ด้วยรอติดตามคลิป
ที่เดินทางมา แต่ใจยังไม่มี
ทางช่องพลายหนุ่มเสกได้ด้วยนะคะ
ข้าวสารอาหารแห้งหรือว่า
เพราะว่าคุณปู่
ธูปเทียนดอกไม้นะครับ
ก็ไม่ได้ถือโทรศัพท์เลย
เรียนเชิญ
ลุงพลก็ต้องช่วยบริการนน
บูชาที่กองอำนวยการได้นะครับ
ขนาด ควานพดก็ต้องอยู่ข้างบน
บูชาที่กองอำนวยการได้
พายโคกมาวันที่สองเลยได้ค่ะมาวันที่สองเด้อวันที่สองก็ยังมีอีกวันนะคะ
บอกเขามาวันที่สองอีกวันที่สองมีจัดใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะวันที่สอง วันที่สองช้างน่าจะเยอะกว่านี้นะคะเพราะว่าวันนี้พ่อใหญ่ศรีทัพไทยก็ไม่ว่างไม่อยู่
ตอนนี้ พิธีก็เริ่มตักบาตรแล้วนะครับ ครับเริ่มมาแล้ว
จะฝากร่วมใส่บาตรด้วยได้ไหมครับโอ
ไม่ต้องแย่งกัน้ใส่นะครับใส่ไปเรื่อยๆนะครับ
ได้ค่ะวันที่สองมาใส่อีกก็ได้นะคะวันที่สอง
ทางจำนวนช้างของเรา
วันนี้คุณแม่ก็ฝาก
วันนี้
คนอื่นเขาใส่เหมือนกันค่ะนี่ซื้อของมาแต่ว่าใส่ไม่ได้
มาสิบห้าเชือกด้วยกันนะครับ นำทีมงานโดยพระเอกใหญ่ของเรานะครับ
ให้คุณป้าใส่ให้แทน
ดาวหนุ่มเสกนะครับดาวหนุ่มเสก
อ๋อดูคิวเริ่มยาวแล้วค่ะคิวเริ่มยาว
พระเอกใหญ่ของเรา
เหลือครอบครัวโอเล่นะคะยังไม่ได้เข้านะคะ
เป็นเชือกชูโรงนะครับสำหรับ
เพราะว่า
สำนักสงฆ์หนองพยอมของเรานะครับ
ช้างก็เดินไวไม่ได้นะคะต้องเรื่อยๆนะคะ
ตอนนี้พิธีการก็เริ่มมาแล้วนะครับ
อ๋อพี่แซม
เริ่มมาเรื่อยๆนะครับ ขอให้พี่น้องสายบุญสายญาติธรรม
อืม รับจตุปัจจัยพร้อมนะคะพี่แซม
ใจเย็นๆนิดนึงนะครับใจเย็นๆนิดนึง ตามกำลังศรัทธานะครับ ตอนนี้ช้างของเราก็เริ่ม เริ่มทยอยนะครับใส่บาตรมาแล้วนะครับ
ช้างหล่อสวยงามมากขอบคุณค่ะนี่นำทีมโดยพ่อเสกนะคะ
เริ่มทยอยใส่บาตรมาแล้วนะครับ
ชุดสีเหลืองนะคะ พี่แซมมากับชุดผ้าไหมนะคะหนุนหลายๆเชือกก็ชุดผ้าไหม แล้วก็จะออกโทนแดงนะคะ วันนี้ควานก็มากับเสื้อสีขาวนะคะมางานบุญ
ท่านผู้ใหญ่ พุทธศาสนิกชนเขาแนะนำว่าให้ทำโดมด้วย
โอ้ <laughs> พุทธศาสนิกชนบอกให้ทำโดม ทำโดมใส่ร่ม มีโอกาสจะไปอ๋อ มันร้อน <laughs> ญาติโยมบอกว่ามันร้อนนะคะแนะนำให้ทำโดม มีร่มมีร่ม ตอนนี้คือยืนรอนานก็จะร้อนนะคะ
อบตเขาช่วย
เพราะว่านี่ก็เพิ่งสร้างใหม่นะคะ บางบ้านอยู่ตรงไหนเนาะ
เดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่มาไลฟ์สดช่วยโดมข้างบนอีก
<laughs>
ไม่ยากหรอก
ครับ
ไลฟ์สดทุกตัวได้เลย
สำหรับ
อืม
ไปใส่บาตรนะครับผู้เหล่าเล่า
โดม
พลายแก้วพลายแก้วพลายสีทับไทย
ดูเนาะ เราไทยไม่เศร้าเราเล่าครับไป
อ๋อพลายแก้วสีทับไทยไม่อยู่ค่ะออกงานค่ะวันนี้เขามีงานแห่นะคะ
บัดนี้กับพี่น้องนะครับที่ใส่บาตรแล้วครับที่อยู่แถวหน้า อันใส่แล้วก็ขยับออกมานะครับให้ผู้แถวสองเขาไปใส่นะครับ สำหรับสร้างเข้าก็ สิเว้นหลายๆรอบให้ครบทุกคนนะครับให้ครบทุกคนที่มาใส่บาตรในมือนี้ครับ
พลายภูทรายติดงานใช่ค่ะพลายภูทรายก็ติดงานค่ะ วันที่ยี่สิบสองนะคะน่าจะได้เจอ
บ่ต้องนั่งขาบ่ต้องเฝ้าครับใจเย็นๆนะครับ
หลายๆเชือกนะคะโอ้วันที่สองค่ะวันที่สอง อีกหนึ่งวันนะคะตักบาตรบนหลังช้างอีกหนึ่งวัน
ใจเย็นๆ สำหรับ การใส่บาตรบนหลังช้างครับใจเย็นๆครับ
นี่สวยมากนะคะดูด้านหลังนะคะเป็นแถวโอ้โห เป็นภาพบรรยากาศที่สวยนะคะหาดูได้ยากนะคะ มีหนึ่งเดียวนะคะมีหนึ่งเดียว
สวยแล้วสวยแล้วภาพสวยแล้ว
อืม
ชิดชิดกัน
คิดแล้ว
เดินชิดกันแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ยังออกมาไม่หมดนะคะนนยังเหลือครอบครัวโอเล่นะคะยังไม่ออกมา
กี่กี่เชือกกี่เชือกทั้งหมดเนี่ย
หนูไม่ได้นับเลยนับเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกโอ้ยี่สิบเชือกแหละ
ถึงไหมคะถึงไหม
สิบเจ็ดสิบแปดเชือกเนี่ยประมาณเนี้ยสิบเก้าเชือก
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเชือก ยังไม่ได้นับนะเฮียหนึ่งพ่อพลายหนุ่มเสกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ด
ดังไปทั่วโลกเลย
สิบสองสิบ สามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหกหรือสิบเจ็ดเชือกนี่แหละค่ะ บุรีรัมย์อำเภออย่างจ้าบุรีรัมย์อำเภอสตึกนะคะอำเภอสตึก ตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกนะคะบ้าน ที่มานโพนเงินนะคะวัดป่าหนองพยอม เนื่องในโอกาสโอ้งานปฏิบัติธรรมปริวาสกรรมนะคะ
เก้าสิบเก้าสิบเก้าเชือก เกือบยี่สิบ
แล้วก็จะมีตักบาตรบนหลังช้างทุกๆปีนะคะถ้าจัด แต่ปีที่แล้วไม่ได้จัดวันที่ยี่สิบสองเมษายนถ้าควานเล็กไม่ติดงานไปช่วยจับพลายงาม ที่บ้านศรีทับไทยอ๋อ ค่ะต้องรอดูค่ะต้องรอ ถ้าไม่มีงานนะคะ อ๋อ
สำหรับนะครับ
โอ้
สำหรับ สายบุญครับตอนนี้พิธีก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้ว
อ๋ออ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะคะเดี๋ยวขอปิดปิดช่องให้กับคุณปู่ก่อนนะคะให้กับช่องพลายหนุ่มเสกนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะในช่องพลายหนุ่มเสกนะคะฝากกดติดตาม
ไม่ต้องรีบร้อนครับวันนี้ไม่ต้องรีบร้อน
ฝากกดซับสไครบ์ นะคะสวัสดีค่ะ